สวัสดีจ้ายายมาอีกแล้วดูดวงให้เหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะยายจะดูให้ช่วงเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดว่าสุขภาพงานเงินความรักของท่านจะประมาณไหนนะดูพอเป็นแนวทางเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆว่าจะประมาณไหนคลิปนี้สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์จ้า จ้ายายเริ่มดูให้เลยนะคะ ทุกขอให้ออกมาแม่นยำจ้า ออกมาแม่นยำนะคะยายจะดูให้เหมือนเดิมจ้ะสุขภาพงานเงินความรักจ้า ท่านที่เกิดวันจันทร์เดือนกุมภาพันธ์ สองห้า หกเจ็ดนี้ว่าดวงของท่านจะประมาณไหนนะ <coughs> โทษจากเพื่อนๆ <coughs> ยายพูดไปมาเสียงแหบหลอดลมมันชอบตีบนะคะ ยายเป็นหอบหืดมันเป็นอย่างนั้นแหละจ้ะ อันนี้ สุขภาพนะคะท่านที่เกิดวันจันทร์เดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนี้ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะเกี่ยวกับอาหารการกินนะคะท่านที่เกิดวันจันทร์ เรื่องปากเรื่องท้องนี่แหละค่ะสุขภาพไม่ค่อยดีเลยนะเรื่องปากเรื่องท้องนี่ท่านที่เกิดวันจันทร์ เดือนกุมภาพันธ์นะ กินอะไรระมัดระวังด้วยนะคะ นะคะเกี่ยวกับปากกับกินนี่แหละ นะคะ กินอะไรระมัดระวังด้วยจ้าดูแลสุขภาพ การงานก็ดีอยู่นะท่านที่เกิดวันจันทร์ การงานราบรื่นดีนะคะคิดเงินก็พอได้เงินอยู่นะคะเดือนกุมภาพันธ์จ้ะท่านที่เกิดวันจันทร์นะ ท่านที่เป็นผู้หญิงก็ นะ มีผู้ชายแอบชอบนะคะมีผู้ชายผิวขาวอวบแอบชอบนะคะ การงานก็ดีราบรื่นดีจ้ะท่านที่เกิดวันจันทร์ไม่มีปัญหาอะไรนะแต่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพอาหารการกินระมัดระวังหน่อยนะคะอาจจะท้องเสียปวดท้องได้นะคะ แต่เรื่องงานนี่ไม่มีปัญหาอะไรอะไรเข้ามาก็ไม่เกินกำลังสามารถความสามารถแก้ปัญหาได้ นะคะ เก่งอยู่แล้วจ้านะคะ เรื่องเงินล่ะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์เรื่องเงินล่ะคะ นี่งานดีนะแต่ว่าเงินเนี่ยรายจ่ายเยอะ นะ ได้หมดไปก็เรื่องเดินทางมีเรื่องต้องได้เดินทางบ่อยนะคะได้เดินทางบ่อยช่วงเดือนกุมภาเนี่ยจ้ะท่านที่เกิดวันจันทร์ นะคะมีเหตุต้องให้เดินทางสิ้นเปลืองไปกับการเดินทางนะ นะคะการเงิน ไม่ค่อยพอเลยช่วงนี้นะสุขภาพกับเรื่องเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มีงานเข้ามาได้เงินก็จริงแต่รายจ่ายมันเยอะนะคะหมุนไม่ค่อยคล่อง นะท่านที่เกิดวันจันทร์นะช่วงเดือนกุมภาจ้ะนะคะ หมุนไม่ค่อยคล่องนะเรื่องเงินนะคะ อันนี้ยายดูเดือนให้นะ เอายายดูวันวันจันทร์ให้เดือนกุมภาพันธ์นะคะโทษ เดือนกุมภาพันธ์ ดูให้เดือนเดียว ท่านที่เกิดวันจันทร์ แต่ความรักนี่ดีนะคะท่านที่เกิดวันจันทร์ดีใจด้วยเรื่องความรักดีมากๆเลยนะคะ ท่านที่ยังโสดก็จะมีผู้ชายผิวขาวอวบอายุมากมาชอบ พูดจาดีเออ นะคะความรักเราอยู่ในเกณฑ์ดีช่วงนี้รักทั้งตัวทั้งใจให้หมดเลยนะท่านที่เป็นผู้หญิงผู้ชายขาวอวบนะทั้งตัวทั้งใจมาหมดเลยนะคะ นะความรักอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะท่านที่เกิดวันจันทร์ นะคะท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็รักใคร่ปรองดองกันดีแต่เสียอยู่คือเรื่องเงินไม่ค่อยพอใช้ช่วงนี้นะคะเรื่องเงินกับเรื่องสุขภาพนี่ก็ดูแลหน่อยนะเกี่ยวกับปากกับท้องอาหารการกินนะคะท่านที่เกิดวันจันทร์ ก็ประมาณนี้แหละจ้ะยายดูให้เพราะเป็นแนวทางเล็กน้อยนะคะท่านที่เกิดวันจันทร์ช่วงเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนะยายดูให้ประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวยายสรุปให้คือการการเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะหมุนไม่ค่อยคล่องแต่ความรักดีสุขภาพกับงานนี่สุขภาพก็ไม่ค่อยดี งานก็ นะงานหนักหน่อยสุขภาพไม่ค่อยดีนะคะแต่ว่าเงินเนี่ยรายจ่ายมันเยอะหมุนไม่คล่องนะคะความรักดีความรักเด่นนะคะท่านที่เกิดวันจันทร์ช่วงเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนะคะ จ้าท้ายนี้ยายก็ขออวยพรให้ท่านที่เกิดวันจันทร์หรือว่าทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงจ้าสาธุสาธุจ้า